สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาตามต่อในส่วนของ ชันโรงที่ต่อจากเสาปูนนะครับผม วันนี้ก็วันที่ 23 นะครับ เดือน 4 2564 ก็น่าจะ 2 เดือนกว่าๆ 3 เดือนแล้วครับ จากการเริ่มมานะครับ ก็ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้นะครับ มาดูต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือสภาพ โดยรวมบริเวณหน้ารังนะครับ ก็มีชันโรงมาอ้ออยู่บริเวณหน้ารังพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับผม เห็นไหมครับ มีตัวเข้าออกอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดดูในรังเลยดีกว่าครับผม อ๋อ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณ ในรังนะครับ รู้สึกว่าในสัปดาห์นี้ ตัวที่อาศัยอยู่บริเวณในรังก็จะน้อยลงนะครับผม น้อยลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ ปริมาณถ้วยเกสรนะครับ ให้ดูนิดนึงนะครับ ก็ ไม่ได้มีการเพิ่มเติมมากขึ้นเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็มีถ้วยเกสรส่วนใหญ่ที่อยู่เนี่ยก็เป็นถ้วยเกสรที่ถูกปิดไว้นะครับ แสดงว่า เขาเก็บเกสรเข้าไปในรังเดิมเขาแล้วครับ สำหรับ ที่หามาได้ใหม่นะครับผม ก็เก็บเข้าไปในรังเดิมนะ ไม่ได้สร้าง ถ้วยเกสรตรงนี้เพิ่มเติม เพราะว่า ปากถ้วยถูกปิดไว้นะครับ ไม่แน่ใจจะเห็นไหมผมจะโฟกัสให้นะครับ ยังมีปากถ้วยนี้อยู่อันนึงนะครับ แต่ก็เหมือนกับปิดนะครับ จำนวนตัวน้อยลงไปมาก แสดงว่าเขา มองรังเดิมของเขาเป็นรังหลักนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวคงต้องหาวิธี บางอย่างนะครับ เพื่อให้เขา เร่งออกมาทำ ไข่เซลล์ไข่นะครับ ในรังนี้มากขึ้นนะครับ เร็วขึ้นนะครับ เพราะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะครับผมจะเหมาะกับการ แยกขยายนะครับ ถ้าฤดูฝนแล้วก็จะไม่ค่อยเหมาะแล้วนะครับ เพราะความชื้นสูงนะครับ นี่นะครับ อาจจะมีการเติมไข่ลงไปดูนะครับ ว่าวิธีนี้จะได้ผลไหมนะครับ เติมไข่ชันโรง งานลงไปดูนะครับ ดูซิว่านางพญาจะขึ้นมาไข่ ไหม หรือว่าอาจจะหาวิธีอื่นดูนะครับ ก็สัปดาห์นี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับเพราะว่าดูแล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ยังไงก็ เหมือนเดิมครับฝากกด แชร์นะครับกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับผม เวลามีการอัปเดตอะไรใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสั้นๆครับขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนลาไปจะฝากนิดนึงเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่นะครับเขาทำทางไปนะครับ แล้วก็พยายามจะทำไปเชื่อมกับ เห็นไหมครับจากปล่องนี้นะครับแสดงว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะไม่ยอมรับรังนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะแก้ไขยังไงนะครับเนี่ยก็ทำทางเชื่อมยาวขึ้นผมเพิ่งสังเกตนะครับ ทางเชื่อมเนี่ยจากปากรังนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ ทำเป็นปล่องไปนะครับ ไปนี่เลยแล้วเขาก็ เลยไม่ได้สนใจที่ทำรังย้ายขึ้นมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคงต้องหาวิธีกันดูนะครับว่าจะทำยังไงนะครับ โอเคเหมือนเดิมครับ ก็ ผมลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากอย่างที่ฝากไว้นะครับฝากกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ